ดอกไม้สวยไหมคะโอ้ยโอ้ย เธอสวย เธอสวย เธอก็สวย สวยทุกดอกเลยนะเจ้าขา อืม งามเนาะตะวันกำลังคำ ตะวันกำลังสีมา โอ้ย แดดส่อง มั่วมั่ว งามบ่พี่น้องงามบ่ งามบ่งามบ่ ก็บรรยากาศที่สวยนะคะ สวยสดและงดงามนะคะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยลูกโตขึ้นอีกแล้วเนี่ย ลูกโตขึ้นแล้วเนี่ย เริ่มแดงแล้ว เริ่มแดงแล้ว แต่อีกหน่อยก็แดงเต็มเลยทีนี้ อื้อหือ เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปากเบิ่ง เบิ่งหัว เบิ่งหัวนะพี่น้องเอ้ย ยาวไปคักวัดนี่ คุณนะ ยังว่าได้ตัดอยู่ ยาวขนาด ยังว่าได้ตัดอยู่พี่น้องจ๋า เออ ว่ามันยอดผักหวานเนาะ <laughs> ยังติดใจกับยอดผักหวานอยู่เลยพี่น้องจ๋า อืม ยอดมันน่ากินไหม <laughs> แต่มันกินไม่ได้นะจ๊ะ มันเป็นรั้วนะจ๊ะ อันนี้ต้น หิมแปรป่ะ ก็นี่ เดี๋ยวก็ออกดอกแล้ว ออกช่อดอกแล้วนี่ เดี๋ยวก็ดกกินไม่ทันอีกอันนี้ก็ได้ อันนี้เดี๋ยวก็ดกกินไม่ทันอีกนะเจ้าค่ะ อีกหน่อยนึงเนี่ย เนี่ย เป็นดอก แต่ก็เต็มเลยทีนี้ มีอยู่แค่นี้แหละ แต่กินไม่ทันนะ ไม่ได้ต้นใหญ่นะ เพราะว่าตัดมาให้มัน พอมันนี่แล้วก็ตัดกิ่งมัน ไม่ให้มันโตเนาะ มันอยู่รั้วที่มัน มันก็แตกขึ้นใหม่ พอตัดแล้วมันก็แตกขึ้นใหม่นะทุกครั้ง เห็นไหม พอตัดแล้วมันก็แตกขึ้น นี่ โคนมันก็มีแค่นี้แหละ นะ อืม ซื้อมาปลูกไว้ตั้งนานแล้ว กินก็กินทุกปี มันก็กินไม่ทันเนาะ แค่นี้นะ ปลูกไม่เยอะ ปลูกแค่พอได้กินนะคะ ทุกท่านเนาะ แล้วพอถึงหน้าไอ้นั่นหมด หมด หมดลูกมันแล้วเราก็ตัด ตัด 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 ตัดไปให้มันโตนะ ไม่ให้มันลามไป ถ้าเราไม่ตัดนี่มันจะเต็มไปหมดเลยนะ ทุกท่านนะ เต็มไปหมดเลย แต่รอดูต้นไอ้นี่มันคือต้นอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ย นี่มันคือต้นอะไรมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นทุกทีแล้วเนี่ยจะจะตัดทิ้งอยู่ เพราะต้นใหญ่แล้วไม่อยากให้มีต้นไม้ใหญ่อยู่ใกล้บ้าน ไม่ชอบ ใบไม้มันร่วง <laughs> ไม่ชอบให้มีต้นไม้ใหญ่ จะเป็นแอปเปิลหรือว่าเป็น คิดว่าเป็นแอปเปิลนะ ไม่ชอบมีต้นไม้ใหญ่นะ แต่ตรงนู้นไม่ใช่ของเราไง อืม โอ้โหสวยแล้วสวยแล้วเฮก ที่บ้านที่นี่เขาจะเรียกเฮกนะรั้วนั่นแหละเขาปลูกเป็นรั้วเนาะ แต่ที่นี่เขาจะเรียกเฮกนะเออนี่นี่คือเขาปลูกเป็นรั้วแต่ละบ้านเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูต้นข้าวต้นข้าวกำลังตั้งท้องแล้ว เออตั้งท้องโอ้ยดอกไม้ก็ยังไม่หมดโอ้ย ตั้งท้องใหญ่แล้วไม่ใช่ตั้งท้องสิมันคลอดแล้วคลอดแล้ว โอ้ยงามดอกไม้ตรงนี้จังเลย เนาะ <laughs> ต้นข้าวคลอดแล้วเนาะทุกท่าน <laughs> เดี๋ยวพาเดินมาดูต้นข้าวคลอดแล้วคลอดแล้ว เห็นไหมเห็นไหมทุกท่านเห็นไหมโอ้โห รวงออกรวงแล้วนะคะออกรวงแล้วสวยงามสวยงาม สวยงามในท้องเรื่องตะวันแย่ตา <laughs> นี่เป็นแถวเลยเห็นไหมเนี่ย ปลูกกันเป็นแถวเลยนะ อืม รวงข้าว อืมเขาเรียกว่าอะไรทุ่งเอ้ยทุ่งรวงทองใช่ไหมใช่ไหม อืม มันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะพอมันพอมันพอมันออกรวงแล้ว สีเขียว มันก็จะเป็นเขียวแบบไหนอะ เขียวอันนี้มันก็จะหายไปมันก็จะเป็นสีนี้แหละจ้ะทุกท่านจ๋า ทุกท่านก็ดูเอาเองก็แล้วกันแล้วก็ตีว่าเป็นสีเขียวอะไร <laughs> เพราะว่าอีฉันก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าพูดแล้วมันจะผิดนะคะทุกท่านเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ละสวยนะโอ้โห ข้าวสวยข้าวสวยบรรยากาศดีพี่ลึกกึกกือเลยนะคะทุกท่านเนาะ อันนี้มายืนตรงร่มนะร่มต้นไม้นี่นะคะทุกท่าน เพราะว่าตรงแดดแล้วก็ถ่ายแล้วมันจะไม่สวยเนาะ ก็ถ่ายตรงร่มนี้จะได้ให้ดูจะจะเลยว่า เอาเด็ก <laughs> เด็กเขาเล่นกัน นี่โอ้ยงามงาม สวยงามอารามตา เอ้ย มันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งเลยทุกท่านเนาะพอมันต้นโตแล้วนี่เนาะ โอ้ยคันคายคันคายแล้วเนี่ย <laughs> ขาใส่กางเกงขาสั้นมานะเจ้าค่ะ เอ้ย คันคายต้นข้าวแล้ว อืมเห็นไหมทุกท่านเห็นไหมงามบ่งามบ่ งามบ่งามบ่ แค่นี้นะคะทุกท่านบ๊ายบาย